คืออาชีพอิสระหรืออาชีพอะไรก็ได้นะคะ ที่มองหารถมือสองอยู่ ก็ขอให้เข้ามาใน ที อาร์ คาร์ นี่ได้เลยค่ะ บริการยอดเยี่ยม พัดสอนประภาแก้วค่ะ มา
ผมชื่ออุดรผ่องใสนะครับ จากคลองโยงนะครับ จากนครปฐมนะครับ
ก็มีน้องแนะนำมานะคะ ก็คือขับแท็กซี่วิ่งผ่าน <coughs> เห็นรถจอดอยู่หน้าโชว์รูม และน้องก็แนะนำให้เข้าวันเดียวเองค่ะ
ไวมากเลยค่ะค่ะ
เพราะว่าหามาหลายที่แล้วค่ะ แต่พอมาเจอตรงนี้แล้วก็มาเห็นเซลล์แล้วก็ผู้จัดการน่ารักมาก ก็เลยตัดสินใจทำสัญญาเลย ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ง่าย เอกสารก็ไม่ไม่ยุ่งยาก
ขับแท็กซี่เหมือนกันครับผม
อาชีพขับแท็กซี่ค่ะ การันตีเลยค่ะ ทุกอาชีพออกได้ค่ะ เหมือนญาติมิตรเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> เหมือนคนในบ้านเดียวกันเลย
แต่ไปดูที่อื่นหลายที่แล้วก็
<laughs>
ก็ก็ถือว่ายุ่งยากอยู่นะแต่มีที่นี่ถือว่าไม่เกินสองวันเห็นผล
ใช่
ไปไปครับผม่เอกสารขอให้แต่มีเอกสารครบทุกอย่างครบสามารถรับรถได้เลยครับตรวจสอบแค่นั้นเอง
ใช ค่ะ พนักงานทุกคนน่ารักมาก
นะครับ
<laughs> ก็มั่นใจในทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริการหลังการขายอะไรทุกอย่างเรามั่นใจหมดค่ะ เพราะว่าพอเข้ามาวันแรกเราเห็นแล้วนะคะ ทั้งพนักงานทั้งบริการทุกอย่างดีหมด เราก็เลยมั่นใจกับในการตรงนี้ค่ะ ก็จะอาชีพอะไรก็คืออาชีพอิสระหรืออาชีพอะไรก็ได้นะคะ ที่มองหารถมือสองอยู่ ก็ขอให้เข้ามาใน ที อาร์ คาร์ นี่ได้เลยค่ะ บริการยอดเยี่ยม พนักงานทุกคนบริการประทับใจมาก
โอ้วันนี้ขอบคุณมากมากเลยค่ะพี่บริษัท
<laughs> ครับผม
ที อาร์ คาร์ นะคะขอให้พี่นำรถคันนี้ไปต่อยอดนะคะขนเงินขนทองเข้ามาเพิ่มพูนในครอบครัวให้มากๆเลยนะคะหวังว่ารถคันนี้จะช่วยต่อยอดแล้วก็ช่วยให้กิจการแท็กซี่ของพี่นะคะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะวันนี้เดินทางปลอดภัยใช้รถอย่างมีความสุขค่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคร
ะ
ขอบคุณคั่ะ
บ
คลิปจบแล้วฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ